พี่น้องคนใดที่ว่าทำสวนผสมผสานอยู่นะครับ ยังบ่ทันได้มีต้นบักต้องติดสวนนะครับ มาเอาไปปลูกกันนะครับ ตัวนี้เป็นต้นบักต้องปุยฝ้ายยักษ์นะครับ กิ่งติดตานะครับผม ต้นพันธุ์แข็งแรงมากครับ ปลูก 2 ปีกว่านะครับ ได้เห็นผลผลิตนะครับ บักต้องปุยฝ้ายยักษ์มันจะหน่วยใหญ่มากๆเลยนะครับ กินแซ่บนะครับ หวานอมเปรี้ยวนะครับผม ตัวนี้นะครับผมปลูกประมาณ 2 ปีกว่านะครับ ได้เห็นผลผลิตชุดแรกนะครับ 3 ปีนะครับ 2 ปี 3 ปีนะครับผม มันเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่ทนโรคนะครับ ดูแลง่ายนะครับผม ซึ่งต้นพันธุ์พี่น้องได้ไปจะเป็นต้นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แข็งแรง ราคา 100 กว่าบาท จัดส่งฟรีนะครับ ตัวนี้สินค้าตรงปกนะครับผม ซึ่งย้อนไปเมื่อ 3 ปีที่แล้วผมซื้อต้นพันธุ์เนี่ย 200 กว่าบาทเลยนะครับผม แต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับผม ราคา 100 กว่าบาทเองครับ บักต้องปุยฝ้ายยักษ์ต้นเตี้ยผลดกนะครับผม ดูแลง่าย ปลูกได้ทุกพื้นที่พี่น้องครับ รดน้ำใส่ปุ๋ยเป็นประจำ เพียงแค่นี้เฮาก็สามารถปลูกบักต้องปุยฝ้ายยักษ์กินเองได้นะครับผม หากพี่น้องผู้ใดที่อยากเอาไปปลูกไว้นะครับผม เอาไปติดสวนไว้ แนะนำเลยนะครับ บักต้องปุยฝ้ายยักษ์กิ่งติดตาตัวนี้นะครับผม สินค้าดีคุณภาพ จิ้มที่ข้างล่างครับ